ฮ้อนอายทวนๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิซุปมะเขือใส่ถั่วพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เขามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเบิ่งอายทวนๆอยู่ อยู่ใกล้เขามาพี่น้องนี่ตำพริกแล้ว บ่ใส่ปลาทูเด้อพี่น้อง บักถั่วยายติ๋วกะ ได้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือนำ มะเขือบ่ใส่หลายใส่2หน่วย เมนูนี่พี่น้อง ผู้ใด อยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินเด้อพี่น้องเฮ็ดกะง่ายๆเมนูนี่พี่น้อง คำเขาคุยเอาคุยเอาเลยพี่น้อง นี่ พี่ติ๋วก็สิตำ ซุปแบบ ลาวๆแบบบ้านเฮาแบบคนอีสานเด้อพี่น้องอันนี้ยายติ๋วกะบ่ใส่ปลาทูผู้ใดมีปลากระป๋องหรือปลาทูมีกบมีหยังใส่ได้หมดพี่น้องอันนี้แต่ว่ายายติ๋วน่ะ เฮ็ดแบบ อยากแบบนี้พี่น้องอยากแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ เพราะว่าไอ้เฮาต้มถั่วเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะมะเขือก็เปื่อยเฮ็ดบ่ยากพี่น้องนี่แล้วแล้วเด้นี่จักหน่อยยายติ๋วปรุงเครื่องนี่บ่มีหยังพี่น้อง นี่ยายติ๋วใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกซอสเดียว ผู้ใดอยากใส่ชูรสใส่ได้พี่น้องผู้ใดอยากใส่แบบ มีหยังใส่อันนั้นพี่น้องผู้ใดอยากใส่แบบใดมักกินแบบใดเฮ็ดได้พี่น้องอันนี้ก็คือยายติ๋วอยากกินแบบนี้ยายติ๋วก็เฮ็ดแบบนี้ ไผมีผักหอมมีหยังใส่ได้ หอมหอมน้ำปลาแดกพี่น้อง ยายติ๋วซีมือกันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก พร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆบ่พอ2 นาทีแล้ว คือยายติ๋วบ่ได้ใส่หอมใส่หยังเด้อพี่น้อง แล้วเหรอพี่น้อง นี่ก็เป็น ซุปบักถั่วใส่บักเขือพี่น้อง แซ่บๆผู้ใดอยู่ไกลเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้องมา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  สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวพี่น้อง ซุปบักถั่วใส่บักเขือพี่น้อง อบใส่กรอก ผักแกมพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลเข้ามาพี่น้องมากินข้าวนำกันกับยายติ๋วเด้อมื้อนี้เราอบใส่กรอกแล้วก็ มีซุปถั่ว ใส่มะเขือ แซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องขาดบ่ได้ ใส่กรอกอบ น้ำมันเพิ่นย่อยฮ้อนๆอยู่พี่น้องเข้ามาเข้ามามากินนำกันกับยายติ๋ว แซ่บ ใส่กรอกฮ้อนๆนี่พี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ใครอยู่ไก่ยายติ๋วเข้ามาเข้ามาพี่น้องแซ่บๆนำกันกับยายติ๋ว ยังฮ้อนๆอยู่ กะหล่ำสด แซ่บๆพี่น้อง เรื่องซุปนี่พี่น้องซุปนี่ยายติ๋วมักที่สุดที่เป็นซุปยังก็สร้างขอให้เป็นซุปพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดเข้ามากินไส้กรอกกับซุปหมักถั่วนำกันกับยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง